การใช้โปรแกรม Super Screen Recorder นะครับ เราก็ค้นหาโปรแกรมที่เราติดตั้งไว้ จากนั้นแตะเมื่อแตะแล้ว เราก็สามารถจะเข้าไปใช้งานนะครับ มันจะมีหรือมันบางทีจะมีปุ่มแดงๆขึ้นมาเพื่อให้เราแตะนะครับ ขณะนี้พอเราแตะแล้วเราก็สามารถที่จะทำการบันทึกภาพหน้าจอรวมทั้งเสียงนะครับ เช่นตอนนี้ผมก็จะสาธิตการเปิดโปรแกรมนี้ครั้งหนึ่งนะครับ เช่นเรามาที่ซูเปอร์ปุ่มที่เป็นปุ่มของโปรแกรมนี้นะ Super Screen Recorder ผมแตะ แตะแล้วมันเข้ามาอย่างนี้นะครับ เราก็อันนี้เป็นโฆษณา แล้วก็ออกจากโฆษณานะจากนั้นเราก็ดูว่าเรากำลังจะทำอะไร เช่นว่าเราจะสอนวิธีใช้โปรแกรมนี้ แล้วก็แตะที่ปุ่ม จากนั้นนะครับ เนี่ยเราเข้ามาโปรแกรมแล้ว เราจะทำอะไรนะครับ เราอาจจะเล่น เล่นแฟ้มที่มีอยู่ เช่น ผมแตะแฟ้มที่ผมเคยบันทึกไว้
วิธีดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม
อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ถ้าเกิดเราจะบันทึกเรื่องอื่นนะครับ
Super Screen Recorder
ลองดูนะครับ
บนมือถือแอนดรอยด์
เราก็ไปนะฮะ เราจะไปไหนก็แล้วแต่ ก็จะเราก็ใช้งานตามปกติของเรา หรือเราจะสอนเรื่องไหน เช่นเราจะเข้าไลน์แตะที่ไลน์นะครับ เราจะเข้าที่กลุ่ม สมมติเราจะเข้าไปที่กลุ่มมหาวิทยาลัยศิลปธรรมนะ มันก็มาละนะครับนะอันนี้ก็จะบันทึกไป เราอยากจะสอนอะไร เช่น ผมอยากจะสอนเรื่อง การจะบันทึกจะทำการทำบทเรียนออนไลน์ เรื่องการบันทึกโน้ต การอ่านที่โน้ตนะ อันนี้ลองดูว่าการอ่านก่อนนะครับ อันนี้เป็นเป็นโน้ตล่าสุดที่ผมบันทึกไว้นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมนี้ การติดตั้งโปรแกรมนี้ การทดลองใช้โปรแกรมนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเราสามารถจะสอนวิธีการอ่านโน้ต การแก้ไขโน้ตนะครับ นี่เป็นเป็นเรื่องของการที่เราจะใช้โปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน Super Screen Recorder ในการสอนทุกเรื่องบนมือถือ โดยโปรแกรมนี้จะบันทึกเสียง บันทึกภาพหน้าจอ ที่เราทำทุกอย่าง อันนี้ผมออกจากโน้ตของมหาวิทยาลัย จากนั้น ผมจะ ให้เห็นว่าตรงโปรแกรมนี้มันมี ปุ่มนะครับมันมีปุ่มที่ ปุ่มลอยๆที่ค่อนข้างจะงงอยู่ ถ้าเราไม่เข้าใจสัญลักษณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะแตะ เป็นเรื่องของ Assistant ลองลองกลับมาอีกทีนะครับที่ที่ตัวปุ่มนี้ ปุ่มนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูให้เราเลือกใช้ มีการตั้งค่า นะตั้งค่าต่างๆเนี่ยเราก็เข้ามาดู สามารถจะตั้งค่าต่างๆได้ เรา เราสามารถจะถ่ายภาพนิ่งได้ นะครับ อันนี้จะค้นหาภาพเนาะ เขาบอกว่าคุณไม่มีภาพ เป็นภาพสกรีนช็อต เข้าใจว่างั้นนะครับ แล้วก็มีเมนูนี้ เข้าเมนูเพื่อ แก้ไขวิดีโอภาคเสียง <coughs> โปรแกรมเปลี่ยนเสียงเพิ่มเพลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ผมก็ยัง ไม่เคยเล่นมีการบันทึก แก้ไขเสียงเดี๋ยวย้อนกลับอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นถ่ายภาพวิดีโอที่เรากำลังทำอยู่ขณะนี้ ทีนี้